สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอดนีมาที่ บ้านไทยถาวรสำนักสงฆ์ไทยถาวรนะคะ มาเจอผู้โชคดีนะคะ ถูกต้นนะคะ ทุนก็ 2,000 บาทนะคะท่านผู้ชม
สองไม้เนาะสองไม้เปียเชอ
ได้ 140,000 นะคะ
ที่ทั้งคู่เลย
331
31 31ตัวเลขสีดำเนาะก็เลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะบัง
ปงนางบ้านเอิก
จ้า
ปงนางบ้าน
ตั้นบ้านด้วยจ้า
องตันเพอ
จ้า
ปงโมบ่
จ้า31
แอดมินีฝากช่องไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ชมนะคะ กดไลค์กดแชร์
เจ้าคนเองเมียนชู
กดติดตามให้กับช่องมณี channel ด้วยนะคะ
แม่เนียงไว้ซื้อที่ฐานเด็กเด้อ
ขอบคุณค่ะ
น้องตังมา20 บาทน้องตังมาไว้ซื้อนม
คุณพี่ผู้โชคดีเนาะบางมาจากอะไรนะคะ มาจากปรางกูเนาะ จ้ะ
โชคดีบ่
พี่โชคดีที่นี่ไหมได้ยินหลวงพ่อพูดให้ฟัง
นี่คนนี้โชคดีพี่ไม่เคยโชคดีเลยไม่เคยถูกเลข
อ๋อพี่คนนี้มาค่ะ เออตรงไหนเนาะค่ะ
มันออกทะเบียนรถ18 18เสร็จแล้วก็
ได้
ไม่ต่างชาติพี่ไม่ค่อยถูกเลย
41
ได้จากทะเบียนรถบ่
น้อง
นู่นก็มาไหว้นี่แหละ
อ๋อมาไหว้
เยอะรถน้อยเราจากตึกกันเลย ได้
7-8 งวด
ถูก 2,000
ซ้อนเขาถูกเราไม่เคยถูก
ถูก 2,000 2,000
2,000 บาทพี่
อ๋อ2,000 บาท
ต้นทุน
ต้นทุนหนูได้เท่าไหร่นะคะ140,000
อืม
โอ้โชคดีมากทำยังไงนะคะถึงได้
เอา
มาไหว้นี่แหละก็มาดู
สัมภาษณ์เขาไหว้ก่อนนะ
อ๋อมาไหว้
มาไหว้เราก็
ไม่ถูกไม่เคยถูกมาด้วยกันไม่เคยถูก
ซื้อตามทะเบียนรถด้วย ก็เอารถมาให้หลวงพ่อเจิมให้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ก็เลยได้ในทะเบียนรถ
จ้ะถูก
18ชุดก่อนแล้วก็ชุดหลังก็ 14 ขี่รถมาด้วยกัน
งวดนี้ก็จะซื้อ 44
งวดนี้ซื้อตัวไหนนะคะ
ยังไม่ถูก 44ไงเห็นเลยมันเหลือ 44ยังไม่ออกนั่นเลย
อ๋อยังเหลือ 44 เดี๋ยวไปดูทะเบียนรถด้วยกันเนาะ
ไม่ได้44
จ้า
เดี๋ยวไปดูทะเบียน
ค่ะเดี๋ยวตามแอดมินีนะคะไปที่รถของคุณพี่ผู้โชคดีนะคะท่านผู้ชม ถูกทุนนะคะ 2,000 บาทได้แสนกว่าบาทนะคะเดี๋ยวตามแอดมินีไปเลยนะคะ พี่ผู้โชคดีมาจากปรางกู ศรีสะเกษนะคะ มาบ่อยมากนะคะท่านผู้ชมได้โชคกับเจ้าแม่
เนียงแก้วปทุม
แม่เนียงแก้วปทุมเนาะ
จ้ะ
อ๋อวันนี้มาเจอผู้โชคดีนะคะท่านผู้ชมเหมือนนัดมาเลยเนาะ
จ้ะ
แอดนุชว่าไหมคะ
มาค่ะเพราะว่า
เพราะว่าเราออกมาสายมากเลยนะ
มา11 โมงค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า
ใช่ค่ะ มัวแต่ธุระเนาะ
แอดมัวแต่มีธุระนะคะน้ำมันนี้ก็ไปนั่งรอนะท่านผู้ชมเกือบจะไม่ได้มา
นั่งรอตั้งนานค่ะท่านผู้ชม
นี่นะคะ
เดี๋ยวมาส่องดูทะเบียนรถกับคุณพี่ผู้โชคดีด้วยกันนะคะท่านผู้ชม จากศรีสะเกษนะคะ เป็นผู้โชคดีได้ กับ CMC เนาะ
จ้ะ
CMC ที่ บ้านไทยถาวรวัด บ้านไทยถาวรเนาะ
จ้ะ
แม่เนียงแก้วปทุมนะคะท่านผู้ชม นะทะเบียนรถกทนะคะ4418นะคะศรีสะเกษนะคะ
คือทะเบียนรถสวยมากๆนะคะท่านผู้ชม18ก็ออกแล้วนะคะท่านผู้ชม18ก็ออกแล้ว14ก็ออกแล้วเหลือ44 2ตัวนะคะท่านผู้ชมยังไม่ออกจ้ะ
เนาะคุณพี่บอกว่าเหลือ44ก็เอาตัวนี้เนาะ
จ้ะคุณพี่แกบอกว่าแกซื้อตัวนี้แหละค่ะงวดนี้
เอา ตัวนี้ด้วยแล้วก็ CMC ยังไม่ได้เซียมเนาะ
ยังค่ะยังไม่ได้เสียม
ยังไม่ได้ CMC นะคะพี่อีกคนหนึ่งนะคะเมื่อกี้ CMC เนาะ
จะได้31นะคะท่านผู้ชม
ได้ 31
จ้ะ เหลือคุณพี่ผู้โชคดี
แต่พี่ผู้โชคดียังไม่ได้ CMC แต่บอกว่า ยัง44นะคะ 41 4114ออกแล้ว1881ออกแล้วนะคะก็ยัง44
จ้ะ
2ตัวนะคะเป็นเลขเบิ้ลนะคะ
ก็ถือว่าตัวเลขสวยอยู่นะคะท่านผู้ชม
ถูกจนได้รถนะคะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ ถูกจนได้รถ
หลวงพ่อก็พูดให้ฟังเมื่อกี้นะคะยังไม่ทันขาดคำนะคะ ว่ามีผู้โชคดีนะคะคุณพี่นะคะเดินทางมาจากปรางกู่เนาะ
จ้ะ
พูดให้แอดมินีฟังเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมยังไม่ทันขาดคำ
ก็
มองเห็นรถ
ได้ยินเสียงรถมา
ใช่รถคันสีดำนี้มาจอดนะคะ
แล้วหลวงตาก็บอกว่านั่นไงมาแล้ว
มาแล้วหลวงเนาะ
จ้ะ
มองตั้งแต่ไกลนะคะท่านผู้ชมว่าหลวงตามองฝันมองเห็น แม่นขนาดเนาะ
จ้ะ คุณพี่แกบอกว่าถูกมาหลายงวดติดแล้ว
นี่นะคะ ถูกมาหลายงวดติดค่ะ ทุน 2,000 อู้เยอะนะเนาะ
เยอะได้ตั้ง 140,000
ใช่ 140,000
ก็ถือว่าเป็นคุณพี่ผู้โชคดี
จ้ะ
เยอะเลยนะคะท่านผู้ชม
มาขอโชคนะคะแม่เนียงแก้วปทุมนะคะแอดมินีมาก็เคยได้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าไม่มีดวง ได้ตัวเลขอยู่นะคะแต่ไม่ได้ซื้อนะคะ
ก็ถือว่าไม่มีดวง
ถือว่าไม่มีดวงนะคะท่านผู้ชม แล้วก็หลวงพ่อบอกว่ามาถึงก็ต้องจุดธูปก่อนอันดับแรก
ธูป5 ดอก
ธูป5 ดอกนะคะอันดับแรกนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ราดน้ำเนาะ
โลด จ้ะ
ราดน้ำตรงนี้นะคะท่านผู้ชม
ตรงทางเข้าเอ้ยทางขึ้น
ทางขึ้นนะคะ ปากจระเข้อารักษ์กอด่างนะคะ แล้วก็ซื้อที่เนาะซื้อทางเนาะ
จ้ะ
ซื้อทางก็จะมีไหนะคะมีไหอยู่
แล้วก็ลอด จ้ะ
ก็ต้อง ซื้อทางแล้วก็ลอดปากจระเข้ไปนะคะ นี่นะคะ
ให้สิ่งไม่ดีออกนะคะท่านผู้ชมให้อารักษ์กระดาษกลืนกินสิ่งไม่ดี
ค่ะ หลวงพ่อบอกว่า ค่ะเหลือแต่สิ่งดีๆเนาะสิ่งไม่ดีก็ให้อารักษ์กอด่าง
ไว้แต่สิ่งดีๆจ้ะ กลืนเอาไป
กลืนเอาไปให้หมดนะคะเหลือแต่สิ่งที่ดีนะคะท่านผู้ชม
เหลือโชคเหลือลาภนะคะ
ค่ะแล้วสุดท้ายก็มาขอโชคขอลาภเนาะ
จ้ะ ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ท่านใดไม่เคยผ่านมาก็ผ่านมาได้นะคะท่านผู้ชม
แวะมาได้ค่ะก็ไกลพอสมควรเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แอดมณีกับแอดนุชก็
ขับมอไซค์มา
จากวัดเรือล่มจากบ้านขยองนะคะ มาที่บ้านไทยถาวรหลายกิโลเหมือนกันเนาะ
จ้ะ
หลายกิโลมากนะคะท่านผู้ชม ไกลเลยวัดไพรพัฒนามาอีกนะคะ
จ้ะเลยมาประมาณ
เลยวัด
3 กิโล
พลานเพชรมาอีกเนาะ
จ้ะเลยอีกค่ะ
วันนี้ก็คุณพี่ก็นะคะ ก็เอา ผลไม้นะคะมา ถวายนะคะมาให้ มาถวายให้กับแม่เนียงแก้วปทุมนะคะ
ถ้าถูกเลขเมื่อไหร่นะดังแน่ช่องนี้
จ้ะ
เอา
ค่ะคุณพี่ผู้โชคดีนะคะก็
อันนี้ถูก
เซียมซีนะคะ
เก้างวดซ้อน 9 งวดแล้ว
โอ้9 งวดซ้อนโอ้ หายากมากเลยนะคะผู้โชคดี9งวดซ้อนนะคะ
นี่งวดที่10
อันนี้งวดที่10เนาะ งวด16ก็ไม่ใช่
ภาษาอังกฤษอยู่ไหนเนี่ย
งวด 1 มิถุนาเป็นงวดที่10เนาะ ค่ะ ได้จากเซียมซีใช่ไหมคะ เดี๋ยวมารอดูนะคะท่านผู้ชม
วันด้วย
ฝันด้วย เนาะตกมาเป็นคู่เลยเนาะ
โอ้
ตัวไหนบ้างเนาะค่ะ
อะไร บ้านเอ้ยอู้เป็นตะออกอยู่เว้ย
สเล็กตัววิชุม
89 นะ พ่อแม่ดิ
ใช่
มันออก
86 บ่
ด้านนี้เนี่ยนะ
แปดอะไรนี่ไม่ใช่9หรอ มันออกมาแบบนี้เนาะ
8 9
89
89เนาะ
9 เป็นเซียมซีของ
งวดที่แล้วเจนสไลจน 7
คุณพี่ผู้โชคดี
คุณพี่ผู้โชคดีนะคะท่านผู้ชม
8998อย่าลืมว่า9กับ6ก็ตัวเดียวกัน ค่ะ 8668
งวดที่แล้วมันออก 78เนาะ
จ้ะ
79
79
89โอ้เป็นตะออกอยู่เฮ้ย
เป็นตะออกใช่ไหมคะพี่ เป็นตะออกเนาะ คุณพี่เขาบอกว่าเป็นตะออกน่าจะออกนะคะท่านผู้ชมเลขสวยมาก ก็จะมองยากนิดหน่อยเนาะ
ตัวหนังสือสีดำ
เยอะเรียเฮ้ย
มองออกอ้อมมองยากนิดนึง
89 86นะคะท่านผู้ชมตีได้2ตัวนะคะ เพราะว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมนะคะท่านผู้ชม
มืดจัง
มองไม่ชัด
เนาะ
จ้าเพราะว่าเป็นตัวเลขสีดำๆ
ถ้าออกตัวนี้เจอกัน
89คุณพี่ผู้โชคดีนะคะท่านผู้ชม CMC ได้8998นะคะ บอกว่าถ้าออกตัวนี้นะคะบอกกับแอดมินีนะคะกับแอดนุชว่า มาเจอกันที่นี่นะคะ สำนักสงฆ์ไทยถาวรนะคะ กับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะแอดมีขอให้ท่านผู้ชม โชคดีไปพร้อมกับผู้โชคดีด้วยนะคะท่านผู้ชมแอดมีลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ